ครับนายนมัสการตรังคสมบัติครับผม
อ่า
อ่า
อ่า อ่ะพี่ถามหน่อยความรู้สึกที่ได้ได้รับประกาศประกาศชื่อว่าเป็นผู้ชนะเลิศในวันนี้ความรู้สึกเราเป็นไงครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณทางรายการ GMMTV POCKY IDOL ที่ให้โอกาสหนูได้มาพิสูจน์ตัวเองในงานนี้ค่ะ
ในที่แล้วลูก
ครับผมผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับก็จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวเองเหมือนกันครับก็ขอบคุณโอกาสดีๆอย่างนี้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ระหว่างเส้นทางกว่าจะถึงจุดนี้มันต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างนะสำหรับอะไรดี
สำหรับผมด้วยความที่ว่าต้องร้องเพลงไปด้วยตีกลองไปด้วยอะปกติผมก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนครับนี่ก็เป็นโชว์แรกครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมลูก
อืม ก็ตั้งแต่รู้ว่าจะได้โจทย์มาครับก็ก็เริ่มซ้อมตั้งแต่ตอนนั้น
ทำไมเราถึงเลือก
ติดก็
เลือกเออเลือกทำทั้งสองอย่างอะทั้งที่เราบอกว่าเราแบบไม่เคยทำ
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นแบบ
อะไร
Final Stage แล้วอะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมตีกลองไปแล้วครับครั้งนี้ก็เลยเพิ่มร้องเพลงมาด้วยครับ
อืม อืม
อ่า
อืมซึ่งตอนนั้นอะตอนช่วงระหว่างซ้อมช่วงเนี้ยเรามั่นใจแค่ไหนกับเวที
แต่ว่าเราจะทำได้
เอาจริงๆแรกๆก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าพอแบบซ้อมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความมั่นใจขึ้นว่าคิดว่าทำได้แน่นอนครับ
อืม
อะไรเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเออเราเราจะทำมันสำเร็จในวันนี้
นี่เป็นเลย
คิดว่า ความมุ่งมั่นครับ ครับผม
อ่ะมุกเหรอคะมุกโชว์อะไรลูก
มุกลาลูก
หนูโชว์เป็นเพลงคุณและคุณเท่านั้นค่ะ ร้องเต้นแรปค่ะ
อ๋อ อ๋อหนูก็เลยได้ใจกรรมการไปเลยอ๋อหนูเลือกเพลงได้ดีลูกเออนี่คือรู้มาก่อนไหมว่าบอสไลเซอร์เขานั่งอยู่ตรงนั้น
รู้ค่ะ แต่ว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
ด้วย
อ่ะแล้วคุณ
ยากไหมเพลงนี้ยากไหมในความรู้สึกเรา
หนูรู้สึกว่าค่อนข้างยากเพราะว่า <laughs> ค่อนข้างยากเพราะว่าหนูทำสามอย่างทั้งหมดเลย แล้วก็
อ่า
แรปหนูก็ต้องมาแต่งเอง
อ่า
เออ
ก็มีเบรกแดนซ์ที่เป็นเต้นอีก แล้วก็รีมิกดนตรีด้วยค่ะ
อืม
แต่งแรปยากไหมลูก
ใช่ ตอนแรกรู้สึกว่าท้าทายค่ะ แต่ว่าพอได้ลองแต่งดูก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ
อืม
เอาละรอบหน้าเราจะมีละ
แล้ว
สาวแรป
แล้วเมื่อกี้คอมเมนต์จากเจ้าของเพลงเขาเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมเพราะว่าแบบเราร้องเพลงเขาเราเปลี่ยน ท่อนแรปเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าหนูก็อยากจะทำให้ดีที่สุด อยากให้พี่แกงส้มดีใจ
บอกอะไรบอกอะไรบอกอะไรกับพี่แกงส้มนิดนึง
<laughs> หนูเป็น เอฟ ซี นะคะ แล้วหนูก็ตั้งใจทำโชว์นี้มากๆเลยค่ะ
อ่ะไลไลเซอร์เซ็นยังเซ็นยัง
ได้ยินไหมคะ
อืม
เออ
มองมองไว้ มองไว้ยังไงบ้างกับวงการบันเทิงเราอยากทำอะไรบ้างเออ อยากเป็นนักแสดงอ่ะหนูก่อนก็ได้ลูก
อ่ะ อ่ะไล่ตีก่อนลูก
ถ้าส่วนตัวผมก็ อยากจะเอาจริงๆอยากทำหลายด้านครับแต่ว่า มันก็ถ้าพวกร้องกับเต้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะต้องพัฒนาไปก่อนครับแต่ว่าตอนนี้อยากจะทำเป็นเป็นนักแสดงครับ
อืม อืม
หนูชอบใครเป็นใคร
อ่า
เออมีใครเป็น
ชอบ
ไอดอล
ผมคิดว่าผมชอบพี่เจมีไนน์ครับเพราะว่าผมเคยเคยร่วมงานกับเขามาด้วย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเคยไปเคยไปทำร่วมงาน
เคยใช่ครับ
ตอนไหนฮะลูก
อืม
เมื่อปีที่แล้วครับผม
เออไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
เป็นโฆษณาครับผมก็ไปร่วมงานก็เห็นว่าเขาแบบเก่งดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออฮะทำไมชอบเรื่องการแสดงอ่ะคิดว่าทั้งที่เราร้องด้วยร้องได้ตีกลองได้อะไรอย่างเงี้ย
ร้องตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็เลย
อ่า
ไปเรียน
อาจจะ
อ่า
ลองเรากับเต้นต้องพัฒนาไปครับ
อ่าแต่แต่คิดว่าถ้าเอาการแสดงนี้เอาอยู่
แต่แต่ใช่คิดว่าคิดว่าชอบการแสดงมากกว่า
อ่ะมุกเหรอลูก
น้องมุกกับลูก
คำถามว่าอะไรนะคะ
หนูอยากทำอะไรอยากทำอะไรในวงการลูก
หนูอยากทำอะไรในวงการ
อ๋อ หนูจริงๆ หนูทำได้หมดเลยค่ะ ร้องเต้นแรปแสดงอะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้มีโอกาสมาให้ได้หนูหนูได้ทำแค่นั้นค่ะ
อ่ะแล้วหนูชอบใครอะลูก
หนูชอบหนูชอบพี่บอนนี่ค่ะ
ในค่ายไหน อ๋อ
อ้าว
เมื่อกี้เจอไหมเออเป็นไงบ้าง
เจอ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เออได้เจอพี่เขาแล้วเป็นไงเมื่อกี้อะ
พี่เขาสวยมาก
บอกอะไรพี่วันนี้ไปวะเจอหน้าแล้ว
รักรักนะคะ
อ้าวถามพี่เอมมี่ยัง
อุ๊ย เอาละ
อ่า
หนูอยากเป็นนักแสดงเหมือนกันไหม
อยากเป็นนักแสดงเหมือนกันค่ะ
อ่า
มีอะไรอยาก
อยาก
ขอบคุณแฟนๆหรือเพื่อนๆที่แบบ
อ่าแฟน
support เราหน่อยไหมลูก
ก็อยากขอบคุณแฟนๆ ทุกคน อยากขอบคุณรายการนี้ อยากขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนหนูตลอดนะคะ แล้วก็รักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณครอบครัวนะครับที่มาคอย support ผม แล้วก็เพื่อนๆก็มาเชียร์ผมด้วยในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ
ก็คือจะติดตามพวกหนูได้หลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะยืนยืน insert ก่อนลูกยืน insert ก่อน
เขา insert วิดีโอ
อ่ะโบกมือให้ให้กล้องได้ลูกอ่ะโบกมือก่อน
หนูขยับตัวได้เออโบกมือได้
ๆว้ายผลคืออะไรลูก
โบกมือได้โบกมือได้
หนูนะ